โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการในเดือนธันวาคม 2565 1. รายการห้องข่าวเช้าวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ดำเนินรายการห้องข่าวเช้าวัฒนธรรม โดยออกอากาศณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 14 นาฬิกา 10 นาทีถึง 15 นาฬิกา ซึ่งได้ทำการประชาสัมพันธ์โครงการและงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสาระน่ารู้ด้านศาสนา ศิลปะ ประเพณี และวัฒนธรรมต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครพนม และพื้นที่อื่น ๆ โดยได้ดำเนินรายการดังกล่าว ประจำเดือนธันวาคม 2565 รวมทั้งสิ้นจำนวน 4 ครั้ง ได้แก่วันที่ 1 วันที่ 8 วันที่ 15 และวันที่ 29 ธันวาคม 2565 2. งานนมัสการองค์พระธาตุพนม ประจำปี 2566 จังหวัดนครพนม ได้ประชุมจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ประจำปี 2566 ครั้งที่ 1 ในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนม เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยมีนายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้ วัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการในการประชุมครั้งนี้ 3. การจัดกิจกรรมและพิธีทางศาสนา เพื่อถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม จัดกิจกรรมดังนี้ 1. จัดพิธีทางศาสนา สวดพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 89 รูป ในวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ณ วัดสว่างสุวรรณาราม โดยมีนายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม 2. จัดการประกวดเรียงความ หัวข้อรักของพ่อ โดยมีการประชุมตัดสินการประกวดเรียงความ ในวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมพระสุนทรธรรมกร หลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ ชั้น 2 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม 4. การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ในวันที่ 7 ธันวาคม 2565 ณ วัดสว่างสุวรรณาราม โดยมีนายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อถวายพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ภายใต้โครงการดังกล่าวด้วย 5. การอบรมเชิงปฏิบัติการ การประดิษฐ์ว่าวกงภูไท เนื่องในงานไหว้เจ้าปู่ถลาเรณูนครประจำปี 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประดิษฐ์ว่าวกงภูไท เนื่องในงานไหว้เจ้าปู่ถลาเรณูนคร ในวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ณ โรงเรียนเรณูวิทยาคาร อำเภอเรณูนคร เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้รับความรู้ และได้ร่วมสืบสานการประดิษฐ์ว่าวกงภูไทให้คงอยู่สืบไป โดยมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าร่วมในกิจกรรม รวม 120 คน 7. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประดิษฐ์ดาวกระดาษคริสต์มาส เนื่องในเทศกาลคริสต์มาส จังหวัดนครพนม ประจำปี 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การประดิษฐ์ดาวกระดาษคริสต์มาส ในวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ณ โรงเรียนเชียงยืนวิทยา อำเภอท่าอุเทน เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ ในการประดิษฐ์ดาวกระดาษคริสต์มาส โดยมีนายสัตราวุฒิ ศรีชนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงยืนวิทยา เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในครั้งนี้ 8. การจัดกิจกรรมการประกวดวงดนตรีพื้นเมืองร่วมสมัย และการจัดตลาดนัดศิลปะ ภายใต้โครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม จัดการประกวดวงดนตรีพื้นเมืองร่วมสมัย รอบคัดเลือก วันที่ 26 ธันวาคม 2565 และรอบชิงชนะเลิศ วันที่ 29 ธันวาคม 2565 และมีการจัดตลาดนัดศิลปะ ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ถึง 1 มกราคม 2566 เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ด้านศิลปะร่วมสมัย พร้อมทั้งกิจกรรมเวิร์กช็อปประจำวัน โดยมีนายประสบ เรียงเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในการมอบรางวัลในการประกวดวงดนตรีพื้นเมืองร่วมสมัยรอบชิงชนะเลิศ 9. พิธีมอบไฟพระฤกษ์ประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม จัดพิธีมอบไฟพระฤกษ์ในวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ณ วัดสว่างสุวรรณาราม เพื่อมอบให้กับเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอทั้งสองนิกาย ในการนำไปจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปี ในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 โดยมีเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองนิกาย เป็นประธานในพิธี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชน และเป็นสิริมงคลในปี 2566 10. การจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี และสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนประจำปี 2566 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนม คณะสงฆ์จังหวัดนครพนม จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2566 และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ถึง 1 มกราคม 2566 ณ วัดสว่างสุวรรณาราม และวัดศรีเทพประดิษฐาราม โดยมีพระราชสิริวัฒน์ เจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าอาวาสวัดสว่างสุวรรณาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และท่านศรีไค คำสวัสดิ์ หัวหน้าแผนกการต่างประเทศ แขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมคณะ และสมาคมไทยเวียดนามจังหวัดนครพนม เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย โครงการกิจกรรมประจำเดือนมกราคม 2566 1. ดนตรีริมฝั่งโขง แอท นครพนม จังหวัดนครพนมกำหนดจัดกิจกรรมดนตรีริมฝั่งโขง แอท นครพนม เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 และจัดทำปฏิทินกิจกรรม ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ โดยจัดขึ้นที่บริเวณภาพวาดฝาผนังสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล ศิลปะแห่งรักและศรัทธามหาราชาภูมิพล ลานพญาศรีสัตนคราช กิจกรรมจะสิ้นสุดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 2. ผลการประกวดเรียงความหัวข้อรักของพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 ได้ดำเนินการตัดสินการประกวดในวันที่ 13 ธันวาคม 2565 และอยู่ระหว่างดำเนินการออกเกียรติบัตร และเตรียมมอบรางวัลผู้ชนะการประกวดในที่ประชุมกรรมการจังหวัดนครพนม ประจำเดือนมกราคม 2566 3. กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2566 ณ วัดสว่างสุวรรณาราม 4. งานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี 2566 ขณะนี้อยู่ระหว่างออกคำสั่งจังหวัดนครพนม เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี พ.ศ. 2566 โดยได้มีการประชุมประธานและเลขานุการคณะกรรมการทุกฝ่าย ในวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม 2565 โดยที่ประชุมมีมติดังนี้ เห็นชอบกรอบกิจกรรมงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี 2566 เห็นชอบร่างกำหนดการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี 2566 เห็นชอบร่างคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปี 2566 5. การมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินการจัดทำเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้แก่ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดรวมจำนวน 80 คน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ซึ่งเป็นผู้อุทิศตนและให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมของท้องถิ่น จังหวัดนครพนมมีผู้ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติจำนวนหนึ่งราย ได้แก่นายเด่นชัย ไตรยถา อดีตประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม โดยกำหนดมอบเกียรติบัตรในที่ประชุมกรรมการจังหวัดนครพนมประจำเดือนมกราคม 2566 ณ ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนม 6. การประชาสัมพันธ์งานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม รายการห้องข่าวเช้าวัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ กำหนดจัดรายการทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14 นาฬิกา 10 นาทีถึง 15 นาฬิกา โดยมีนายจริรภาสหลอดเงิน นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเป็นผู้ดำเนินรายการหลัก และจะมีการผลัดเปลี่ยนกันไปตามภารกิจงานในแต่ละสัปดาห์